พี่ชิดทำอะไรอยู่
อ้าวเอาเลยเหรอพี่อ้าววันนี้พอดี ชิดกำลังดูแลรถลูกค้ากำลังจะส่งมอบรถนะครับผมวันนี้ส่งมอบรถช่วงบ่ายโอเคมาเอาโอเคเอาเลยคลิปเลยได้เลยครับผมขออนุญาตวางนะครับแป๊บนึงครับผม วันนี้มีส่งมอบช่วงบ่ายสดๆร้อนๆเลยรถเพิ่งแต่งมาเสร็จๆเลยโอเคสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันกับช่องของชิตจัดให้นะครับผมมาแบบไม่ได้เตรียมอะไรเลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเรา professional อยู่แล้วเดี๋ยวจัดให้ดูเลยคันนี้นะครับผมคันนี้ครับผม เจ้า Everest สิบนะครับผมตัวนี้ชิดมีส่งมอบช่วงบ่ายเนาะโอเคเดี๋ยวไหนๆมาแล้วเดี๋ยวชิดรีวิวให้ดูเลยนะครับผมว่าคันนี้มีอะไรมีโปรโมชั่นอะไรดีๆเด็ดๆบ้างรับรองว่าชิดมาชิดจัดให้จัดหนักจัดเต็มจัดใหญ่แน่นอนเนาะโอเคมาเริ่มกันอย่างนี้ก่อนเลยนะตัวนี้ชิดบอกเลยว่า ตัวนี้ ราคาตัวราคาเต็มน้องจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับผม หรือหนึ่งล้านเก้าแสน หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทพร้อมชุดแต่งแบบนี้ทั้งคันไปเลยนะครับผม หรืออีกหนึ่งแคมเปญดีๆหนึ่งโปรโมชั่นนะครับผม หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทลดทันที หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับผม หรืออีกหนึ่งแคมเปญดีๆนะครับผม รับไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าห้า ตลอดอายุสัญญานะครับผมเลือกได้เลยสามโปรโมชั่นเดี๋ยวชิดขึ้นแคมเปญดีๆให้ตรงนี้แล้วกันเนาะทีนี้เดี๋ยวชิดจะพามาดูเจ้าตัวนี้ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น แคมเปญแรกก็คือ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทพร้อมชุดแต่งเท่ๆหล่อๆดุดันสวยๆแบบนี้ทั้งคันไปเลยนะครับเดี๋ยวชิดจะพาดูว่าคันนี้ลูกค้าได้อะไรไปบ้างกับในราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทที่ชิดได้บอกไปพร้อมชุดแต่งแบบนี้เดี๋ยวชิดจะพาดูแบบแบบละเอียดเลยรถชิดส่งมอบเองไม่ต้องห่วงครับผมโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวชิดจะบอกขุมพลังเจ้าตัวนี้ก่อนบอกเลยว่าขุมพลังตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับผมแรงบิดสูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยห้าต่อนิวตันเมตรนะครับผมสวยๆดุดันแบบนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับตัวไฟหน้า แอล อี ดี ไฟหน้า แอล อี ดี มาพร้อมไฟวิ่งกลางวัน C-Cam รูป C-Cam สวยๆแบบนี้สวยเลยนะครับผมตัวนี้อย่างที่ชิดบอกว่า ในโปรโปรเนี้ยชิดจัดแบบชุดแต่งแบบเต็มๆให้เลยเนาะมาพร้อมกับตัวแรกเลย ครอบไฟหน้า ครอบไฟหน้าสีดำดำด้านสวยๆแบบนี้เพิ่มมุมมองของตัวไฟหน้า เพิ่มมิติรถทำให้รถดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นเพราะคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวสีขาวพิเศษเนาะ ทีนี้บอกเลยว่าตัวนี้เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นสีดำด้านสวยๆแบบนี้มาพร้อมกับกระจังหน้า วี ทู นะครับผมกระจังหน้าตัวนี้เห็นได้ว่าสวยงามเห็นไหมครับว่าเป็นก้าน ตัวยาวแบบนี้ดูมีมิติดูหรูหราดู luxury มากเลยนะครับผมแต่เห็นไหมครับว่ามีตะแกรงด้านใน ปกป้องภายภายในด้านในนะครับผมเป็นเศษหินเศษอะไรกระเด็นเข้าไป ถ้าเป็นก้อนที่ประมาณนี้ไม่ไม่เข้าไปแน่นอนเนาะกระจังหน้าสวยๆแบบนี้มาพร้อมอ่าโลโก้ม้าม้าป่าที่ดุดันกำลังวิ่งเหมือนกับจะพาเราทะยานไปในทุกพื้นที่นะครับผม <coughs> สวยๆแบบนี้เลือกสีได้ครับผมมีสีเงินลูกค้าเลือกเป็นสีเงินแล้วก็สีทองเนาะแล้วก็ตัวกระจังหน้ามีไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ นะครับผมไฟตัวนี้สามจุดเลยสวยๆแบบนี้เลือกได้สองสีครับผมอย่างคันนี้เลือกเป็นสีขาวและอีกหนึ่งสีที่เลือกได้ สีส้มอำพันส้มอำพันก็จะทำให้ดูนุ่มนวล smooth มีมิติในการมองเนาะ นี่ครับผมมาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันแบบนี้ ทั้งสองด้านเลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสตาร์ทรถมาติดเลยสวยๆแบบนี้มาพร้อมชุดแต่ง Victor วี ทู สวยๆแบบนี้นะครับผมชุดแต่งหน้าหลังทั้งคันเลยนะครับผมตัวนี้เดิมมากับไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกสุดหรูหราสุดสวยงามเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกของเรานะครับผมช่วยส่องสว่างได้แบบสว่างจ้าเลยและดูชุดแต่งของ Victor ตัวนี้นะครับชิดบอกเลยว่าเป็นสีขาว รับกับตัวรถนะครับและแถมยังมีชายด้านล่างเป็นสีดำเงาสวยงามมาพร้อมตัวโลโก้ Victor แบบนี้สวยๆเด่นๆเลยนะครับผมมีหูชุดลากด้วยด้านล่างนะครับผมโอเคเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวชิดจะพามาดูด้านข้างมาดูเจ้าตัวด้านข้างตัวนี้กันนะครับผมตัวนี้ชิดบอกเลยว่าชิดรีวิวให้ละเอียดแน่นอนนะครับเพราะว่ารถส่งมอบช่วงบ่ายนะโอเคทีนี้มาดูด้านนี้ครับผม ตัวนี้ซุ้มล้อติดเป็นซุ้มล้อของ Victor เห็นไหมครับว่า ตัวสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยเป็นสีดำดำเงาบวกกับขาวเนาะแล้วก็ตัวนี้เห็นไหมครับว่าเป็นสีดำสวยๆดูแบบ รูปลายได้สวยมีแบบทรง luxury สวยงามหรูหราเลยทีเดียวนะแบบเป็นซุ้มล้อออกมาแบบนี้ยื่นออกมาแบบนี้รับกับตัวล้อนะครับผมตัวล้อตัวนี้ชิดจะบอกว่าชิดจัดให้แบบ เด่นๆเลยบอกเลยครับเป็นรูปตัว Y นะครับผมเป็นล้อรูปตัว Y ตัวนี้ขอบยี่สิบนะครับผมตัวนี้ขอบยี่สิบยางจะอยู่ที่สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ หรือขอบยี่สิบของเรานั่นเอง ตัวนี้เห็นไหมครับว่าก้าน Y ตัวนี้จะสวยงามมีมิติมุมมองเวลาวิ่งจะบอกว่าเวลาวิ่งครับผมเห็นไหมครับว่ามันเป็นซี่ที่เป็นช่องที่ใหญ่เห็นเบรกด้านในเห็นจานเบรกเห็นช่วงภายในได้สวยงามโดดเด่นมากแล้วเวลาวิ่งนะครับผมคนภายนอกมองมามันว้าวแน่นอนครับพี่ทุกท่านนะบอกเลยว่าแล้วตัวแม็กตัวเนี้ย ถ้าเป็นชุดโปรเนี่ยเลือกลายเลือกแบบได้นะอยากได้แบบไหนอยากให้โดดเด่นแบบไหน คือชิดอ่ะจัดให้ทุกคนเป็นเอกลักษณ์ของลูกค้าตัวลูกค้าเองอยู่แล้วนะครับผมจัดเด่นๆแน่นอนตัวนี้สวยงามมากเลยดูนะครับ ขอบยี่สิบที่สวยมากถ้ามองภายนอกมันเหมือนขอบยี่สิบเอ็ดเลยนะเหมือนขอบใหญ่กว่านี้เลย สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็ตัวด้านล่างครับผมช่วงล่างอย่างที่บอกว่ารถเราอ่ะมันเป็นรถยกสูงนะครับผมตัวนี้เป็นช่วงล่างอิสระปีกนกสองชั้นนะครับผมมาพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะทีนี้ถามว่าตัว อิสระปีกนกสองชั้นเนี่ยมันดียังไงรถเราเป็นรถยกสูงนะครับผมก็คือว่าตัวการทำงานอิสระของปีกนกทั้งสองชั้นนะครับมันจะช่วยรับ balance กันคุมได้ดีคุม คุมวงเลี้ยวได้ดีนะครับยึดเกาะพื้นได้ดีขึ้นทำให้ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่าเรื่องของการวิ่งด้วยความเร็วหรือวิ่งในพื้นที่ที่ มีความขรุขระไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมช่วงล่างของเรามันหนึบอยู่แล้วนะโอเคทีนี้มาต่อในส่วนของด้านข้างอ้อตัวนี้อีกนิดนึงเห็นไหมครับว่าตัวเนี้ยตัวเดิมของเทนก็จะเป็นโครเมียมเงาๆสวยๆแบบนี้รับกับสีดำด้านดูให้รถแบบตัวบังโคลนหน้ามีมิติมากขึ้นเนาะ แล้วก็มาเลยตัวต่อไปตัวเนี้ย ลูกค้าให้โจทย์มาว่าทำยังไงอยากพี่อยากได้รถที่เป็นเทนแต่ไม่อยากเหมือนเทนของคนอื่นผมเลยบอกว่าพี่เดี๋ยวผมจัดให้แบบเอกลักษณ์พี่เลยผมครอบตัวนี้เป็นดำด้านนะครับผมจากตัวเดิมครอบกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถผมจัดเป็นแบบดำด้านให้เลยเป็นเอกลักษณ์ของลูกค้าเลยก็คือไปจอดไหนจอดข้างเทนคันอื่นโอ้โหพี่เด่นสุดแล้ว ลูกค้าถูกใจมากนะครับผมรวมถึงตัว wrap หลังคาด้านบนเป็นสีดำเงา สวยงามนะครับผมรับกับสี สีขาวของตัวรถตัวนี้สีดำเงาราวหลังคาสีดำเงาดูสวยงามโดดเด่นมันเป็นเอกลักษณ์ที่สุดของลูกค้าเลยนะครับโอเคแล้วก็ในตัวของกระจกมองข้างนะครับผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างเนาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ชิดบอกว่า ชิดจัดให้แบบบางครั้งลูกค้าไม่ต้องร้องขอชิดจัดเองชิดจัดให้จัดใหญ่แน่นอนตัวนี้ครับชิดบอกว่า ไม่อยากให้ลูกค้าแบบต้องมารับปัญหากับอะไรที่สีเดิมโรงงานรถจะมีรอยอย่างคุณผู้ชายมีแหวนคุณผู้หญิงมีเครื่องประดับหรือมีเล็บทำเล็บมาสวยๆงามๆอย่างเงี้ยไม่อยากให้โดนตัวรถ ตัวนี้ชิดครอบมือจับให้เป็นสีดำด้านนะครับผมเป็นสีดำด้านที่เป็นเอกลักษณ์มากดูครับไม่มีรอยแน่นอนนะครับผมตัวนี้ปกป้องสีรถได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะโอเคทีนี้มาในส่วนของตัวบันไดเห็นไหมครับว่าตัวบันไดของเราอ่ะเป็นการกัดลาย กัดลายที่เป็นร่องที่ค่อนข้างที่จะลึกนะครับผมแถมยังมีกัดลายเล็กด้านบนให้ด้วยเนาะเพื่ออะไรเพื่อกันลื่นรับรองว่าไม่ว่าจะพาไปลุยไหนเหยียบโคลนเหยียบทรายเหยียบดินไม่ลื่นแน่นอนนะครับผมแถมยังสามารถเกลี่ยเคาะทรายไม่ให้ขึ้นไปในตัวรถไม่ให้เข้าไปในตัวรถได้ด้วยนะครับผมตัวนี้รับน้ำหนักได้สามร้อยห้าสิบกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับผมแข็งแรงทนทานเนาะเห็นไหมครับตัวหลังคามาดูสวยงามโดดเด่นตอบรับกับสีตัวรถมากเลยดูสวยงามตัวนี้ก็เป็นเบ้ามือจับเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เห็นไหมครับว่าตัวคิ้วซุ้มล้อคิ้วประตูของวิกเตอร์ตัวนี้ชิดจัดให้แบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเต็มเต็ม max ไปเลยเนาะแล้วก็ตัวด้านหลังก็จะเป็นล้อแม็กที่สวยๆแบบนี้แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังของอ่า Everest เทนเรานะครับผมจะเป็นอ่าวัดลิงก์ การทำงานของวัดลิงก์นะครับผมจะช่วยในการคุม balance ยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น เพิ่มความนุ่มสบาย เพิ่มความหรูหราภายในรถเวลาเราไปในพื้นที่ที่มันขรุขระมัน save ได้เยอะช่วยได้เยอะเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับถังน้ำมัน ถังน้ำมันที่คุณภาพคับแก้วจริงๆนะครับผม แปดสิบ ลิตรกันเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมมาตรฐาน Euro Five น้ำยา AdBlue เพื่อดักจับเขม่าไม่ให้มีเกิดควันดำไม่ให้ให้มีมลพิษมลภาวะในอากาศน้อยที่สุดนะครับผมโอเค ทีนี้มาในส่วนของตัวด้านหลังเห็นไหมครับ อย่างที่ชิดบอกว่าตัวที่ wrap มาชิดไม่ได้ว่า wrap หรือทำมาเฉพาะด้านหลังนะครับผมเต็มครึ่งคันแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยโดดเด่นตอบรับกับตัวด้านหลังแบบนี้ลงมาแบบนี้ และแถมยังชิดจัดตัวนี้ให้เป็นข้อไฟนะครับผมข้อไฟท้ายเห็นไหมครับ ตัวข้อไฟท้ายเพิ่มมุมมองเพิ่มความโดดเด่นหรูหราขึ้นนะครับผมดูการสัมผัสดิครับเนี่ยครับผมเป็นการนูนขึ้นมารับแบบมันดูสวยงามดูหรูหราดูเป็นเอกลักษณ์ของลูกค้ามากๆเลยนะครับผมแล้วก็เห็นไหมครับว่าตัวนี้เป็นอ่า scuff plate กันรอยที่ฝังมาจากโรงงาน สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Victor นะครับผมชุดแต่งอ่าสเกิร์ตด้านหลังของ Victor และส่วนตัวท่อตัวนี้ครับผมสามารถเลือกลายได้ ตรงนี้สามารถเลือกลายได้ สาม แบบนะครับผมทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมเลือกได้ครับตัวนี้เห็นไหมครับสวยๆดำด้านตัดตัดตัดกับตัวดำเงาโทษทีครับตัดกับสีขาวเงาเนาะสวยงาม แล้วก็ด้านหลังมีไฟทับทิม ซึ่งเปิดสามารถเปิดเป็นไฟตัดหมอกส่องสว่างด้านหลัง เวลาฝนตกหมอกลงนะครับผมคันด้านหลังจะได้เห็นเราแบบชัดเจน นอกเหนือจากตัวเบรกเนาะแล้วก็ทีนี้ตัวนี้มาดูตัวนี้ครับผมตัวนี้ลูกค้าติดเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเห็นไหมครับชิดแบบบอกแนะนำเลยติดเป็นฝาท้ายไฟฟ้าจากตัวเดิมโรงงานเป็นฝาท้ายแบบโช้คธรรมดาเนี่ยครับติดเป็นฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็ความใส่ใจความดูแลของ Ford อ่ะผมอยากจะแนะนำลูกค้าทุกท่านอย่างหนึ่งเนาะที่จะบอกว่าเห็นตัวฝาท้ายที่ติดเพิ่มตรงนี้ไหมไฟฟ้าครับ อันนี้บอกเลยนะชิดไม่ได้ไม่ได้เจาะหรือไม่ได้ตัดตัวไฟเบอร์หรือตัวนี้ของลูกค้าเลยนะ คือ Ford เขาทำเผื่อมาให้อยู่แล้ว เป็นบล็อกที่เป็นช่องให้ติดแค่แกะบล็อกออกติดตั้งได้เลย ไม่ต้องมีการเจาะ ไม่ต้องมีการตัดอะไรใดๆทั้งสิ้นของลูกค้าเลยนะครับผมดูความใส่ใจของเราเราใส่ใจลูกค้าจริง ๆ เห็นไหมครับ แค่หนึ่งสัมผัส เนี่ยดูหรูหราสวยงาม ราคาจับต้องได้ทุกอย่าง perfect หมดเลยอ่าวันนี้ชิดมีส่งมอบให้กับอ่าคุณอุ๊ดอยู่ชลบุรีนะครับผมคุณอุ๊ดมารับรถที่นี่เจอมารับที่นี่เจอชิดที่ช่วงบ่าย ชิดหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่าน ลูกค้าทุกท่านที่จะเข้ามาเป็นลูกค้าของชิด ชิดบอกเลยว่าชิดดูแลทุกท่านเหมือนคนในครอบครัว ชิดดูแลอย่างดี ชิดบอกว่าจบทุกคันดันทุกเคสไม่มีทิ้งลูกค้ากลางทางแน่นอนนะครับ ชิดรับประกันเลยเนาะด้วยประสบการณ์การเป็นที่ปรึกษาการขายของชิดนะครับผมสุดท้ายนี้เดี๋ยวชิดจะฝากช่องทางติดต่อไว้นะครับผม อ่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า เจ็ด แปด เจ็ด สาม ชิดย้ำให้อีกรอบนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า เจ็ด แปด เจ็ด สาม ชิดจะขึ้นเบอร์โทรให้ตรงนี้นะครับเผื่อทุกท่านฟังไม่ทันเนาะแล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านไหนท่านผู้ชมท่านไหนอยู่บริเวณนนทบุรีอยู่บริเวณกรุงเทพแวะเวียนเข้ามาหาชิดมาพบเจอตัวเป็นๆมาสัมผัสชิดตัวเป็นๆมาพูดคุยมาทดลองขับรถด้วยกันนะครับเดี๋ยวชิดพาสัมผัสบรรยากาศดีๆสัมผัสสมรรถนะของ Ford ทุกๆรุ่นได้เลยมาพบเจอชิดได้ที่นี่ Ford RMA ราชพฤกษ์พระรามห้าติดวงเวียนพระรามห้านะครับผมมาพบเจอกับชิดได้ชิดอยู่ประจำศูนย์บริการอยู่ประจำโชว์รูมทุกๆวันนะครับผมหรือติดต่อเบอร์โทรชิดได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า เจ็ด แปด เจ็ด สาม หรือจะเข้าไปดู ที่ชิดรีวิวไว้ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับผมได้เลยเพียงแค่ค้นหาคำว่าชิดฟอร์ดหรือชิตจัดให้นั่นเองแล้วรอบหน้าชิดจะพามาดูโปรโมชั่นดีๆชิดจะพาโปรโมชั่นดีๆพาสิ่งดีๆพาแคมเปญดีๆมานำเสนอลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านให้ได้รับทราบกันอีกมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านทุกท่านแน่นอนแล้วได้พบเจอกันใหม่ ไว้คลิปหน้าชิดจะพาไปดูว่าชิดจะส่งคันไหนต่อนะครับผมวันนี้ชิดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับผม